สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี FC ทางช่องนันทพงศ์ลำเพลิน Show Official นะครับ วันนี้แปลงร่างเรียบร้อย <laughs> แปลงร่างเรียบร้อยแล้วพี่น้อง วันนี้ถ่ายโปสเตอร์นะครับ สวยไม่สวยหรือว่าหล่อไม่หล่อก็ดูเอาแล้วกัน ครับ
อันนั้นของลูกด้วย
ฝากติดตามน้ำเด้อพี่น้องเด้อวันนี้นะครับ ทีมงาน สาวน้อยลำเพลินโชว์ของเราถ่าย โอ้มีแต่เทวดาพี่น้องเต็มอยู่ เอ้าหลุด หลุด สวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้ละ โอ้ย มาเจอนางฟ้าอยู่ข้างหลัง
ตื่นแต่เช้ากำลังจะหลับ
มาพอนางฟ้าอยู่ข้างหลัง สวัสดีน้องฮักแพง ใส่ละฮักแพงอยู่ทางไหนละบัดนี้ โอ้ยอยู่ทางพุ่นฮักแพงทางพี่ฮักหยัง อันนี้เหล่ายักษ์ยักษ์ตัวนี้ เป็นยักษ์ให้เป็นนางฟ้าทั้งนี้ นางเงือก สวัสดีครับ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  มีแต่เทวดามัน เทวดา สวัสดีครับ นี่พระเอกท็อปธนาชัยนะครับ อาปาตัวเทวดาอีพ่อกู สวัสดีครับ น้องโซเฟียบ่ ไหนสวัสดีครับนะแต่ละหักแพงไปทางใดละหักแพง
นี่นี่นั่งอยู่
อ๋อนี่บ่ สวัสดีจ้าลูกสาวหักแพง นะครับ FC น้องฮักแพงบอกว่าถ่ายมาให้ดูเยอะๆหน่อยว่าท่านนะ ทางช่องพ่อนันขอบคุณมากๆนะครับ FC ที่ติดตาม ที่ รับชม หลายๆคนนะครับ ที่อยากจะเห็นน้องฮักแพงแต่งชุด นางเอก ชุดลิเก ชุดเพชร วันนี้ก็เห็นนะครับ เต็มๆแล้ว นะฮะ นะฝากติดตามนะ อันนี้ชุดที่สองแล้วใช่ไหม อ๋อชุดแรกถ่ายไปแล้ว คนที่มีหลายชุดก็ถ่ายหลายชุดนะครับ คนที่มีชุดเดียวก็ถ่ายชุดเดียว โอ้นางฟ้า สีฟ้าเอิมเติม นางฟ้าฮะ หนักแฮงสวัสดีครับ อันนี้ไม่ใช่อ้วนนะแต่เข็มขัดใส่ แต่ว่าเข็มขัดใส่บ่ได้
เข็มขัดมันหน่อย
นางเอกป๋อมแปมนะครับป๋อมแปม อุ้ย มาหาไอ้เพิ่นเบิ่ง เมื่อคืนนอนเดึกบ่เมื่อคืนซ้อม ต้องขอบคุณนะครับFC ของน้องป๋อมแปมโหขอบคุณมากๆนะครับ
FC สาวน้อย
FC สาวน้อย FC น้องป๋อมแปม
FC หลายๆคน
นะครับ ที่ช่วยกันกดติดตามครับ
ป้าเห็น8,000หรอจะพันแล้ว
เกือบ 2,000 ละจะ1,900 กว่าๆนะครับ
เมื่อวานยัง500อยู่เลย
เมื่อวาน500หลังจากที่ลงคลิปน้องปอมแปมซักบนเวทีนะครับแป๊บเนี่ย
โอ้ดูซัก
น้องปอมแปมซักแป๊บเดียวนะครับ ขึ้นมาผู้ติดตาม 1,900
บ้าลุงบ้าหมูขึ้นลุงบ้าหมูขึ้น
ฮะ เขาบอกว่าปอมแปมโอ้ยเมื่อวานนี้คอมเมนต์แตกเลยนะ
ไม่ได้ไปดูเลย
คอมเมนต์แตกแตนเลยบอกว่าปอมแปม
เห็นในบ่อแคปลงเฟซ
ปอมแปมเป็นบ้าได้ดีมากเขาว่าอย่างเงี้ย มีหลายๆท่านเอาจริงๆเนี่ยเขาพูดอย่างนี้จริงๆนะ
พี่แคนถ่ายเดียวก่อน
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาชมหรือว่าเขาอะไรอ่ะ
ถ่ายเดียวก่อน
บอกว่าน้องปอมแปมเนี่ยสุดยอดของความบ้า ซักบนเวทีอ่ะขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณ
ลุงบ้าหมู
ครับวันนี้พระเอกท็อปธนาชัยวันนี้นี่ครับคือพระเอกตัวจริงผู้ที่นำชุดเทวดาเหล่านี้มาแจกน้องๆนะครับพี่ๆน้องๆนี่
บางคนกับไปว่าท่านแต่ว่านี่ปักท่านได้จังไหนนี่เอา ปักท่านแต่ว่าตั้งหลังเป็นสี่ได้ป่ะดิ
อันนี้สุดยอดเลย
วัดเลี้ยวเลย
อ้าว ไม่เป็นไรเราถ่ายแต่ข้างหน้าไม่ได้ถ่ายข้างหลังเนาะครับนี่คือที่ชุดที่พี่ท็อปนำมาแจกเนาะมาให้แล้วแต่เราใช้ คริสตัลของเราแปกปักเองเนาะ ปักเองแม่นบ่หรือจ้างเพิ่น <laughs> ครับ
พี่แมนถ่ายอันนี้หรือยังพี่แมน ถ่ายยัง
หลายคนพระเอกฮอตดีแล้วเหรอเตี๋ย
ไม่เราดีถ่ายก่อน
โอ้ยมาก่อนหมู่แล้วก่อนหมู่ครับบรรยากาศในห้อง ถ่ายโปสเตอร์ครับพี่น้อง ผู้ใดกำลังถ่ายอยู่หั่นเห็นปะ
เดี๋ยวนะ
โอ้ยพุ่นน่ะอย่ามียก
ต่อไอเด้อ
พระเอกคำแคนใช่ไหมกำลังถ่ายอยู่น่ะ อ่ะฮะ
เพราะน้องๆต้องให้ถ่ายตรงนั้นก่อน
เดี๋ยว คอยรอติดตามนะครับนี่ FC แม่ติ๋มกุสุมาด้วยครับ นะครับฝากติดตามด้วยนะครับทุกท่าน นางฟ้าตัวน้อยนี่ใครบ้างลีย่าป่ะ โอ้ยลีย่าไม่ได้เจอกันตั้งนานลูก กี่ปีแล้วตั้ง 7-8 ปีไม่ได้เจอ จนโตเป็นสาวแล้วดูนี่สาวเท่าคุณแม่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวให้คุณแม่
ฝากช่องเอื้อยน้ำนะครับเอื้อยอ้ายป๋าอำนาจนะครับป๋าอำนาจพี่ลำพันธ์ ครับฝากช่องพอนั่นน้ำเด้อนันทพงศ์ลำเพลิน Official Show <laughs> ลำเพลิน Show Official มันเป็น Official Show ครับ วันนี้บรรยากาศในห้องแต่งตัวในห้องถ่ายโปสเตอร์อ้าวแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพบเจอกันในคลิปหน้าก็แล้วกัน นะ รอคิวถ่ายอยู่นะครับ